ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่อาจเปิดตัวเดือนสิงหาคมนี้ Toyota Land Cruiser สองร้อย Series ถือเป็นเจเนอเรชันล่าสุดของ Toyota ซึ่งมีกำหนดการจะเลิกผลิตในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า หลังจากที่โลดแล่นอยู่ในท้องตลาดมานานถึง สิบสี่ ปี รวมถึงจะไม่ถูกส่งลงไปทำตลาดในอเมริกาเหนืออย่างน้อยจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามยังคงมีแฟนๆที่กำลังรอคอยการกลับมาของ Land Cruiser รุ่นใหม่ และล่าสุดทางด้านของ Car Advice ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาว่า มีโอกาสที่รถยนต์ออฟโรดชื่อดังรุ่นต่อไป จะเปิดตัวในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เนื่องจากตรงกับวันครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของโมเดลดังกล่าว ซึ่งทางอดีตหัวหน้าวิศวกรของ Land Cruiser ได้ออกมาโพสต์นับถอยหลังวันครบรอบ เจ็ดสิบ ปีอีกด้วย อย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวก็ยังไม่ชัดเจน ว่าจะเป็นการนับถอยหลังของการเฉลิมฉลองของการจัดงาน หรือจะเป็นการบอกใบ้เกี่ยวกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ โดย Land Cruiser ที่วางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกานั้น มีให้เลือกเพียงแค่รุ่นเดียว คือเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดเจ็ด ลิตร แต่ก็มีรายงานว่ารุ่นถัดไปจะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด วี หก เทอร์โบคู่ สามจุดห้า ลิตร และเทอร์โบ สามจุดสาม ลิตร เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ทั้งนี้เรื่องของการเปิดตัว Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่ ในวันครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนั้น มีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้มาก แต่ถึงอย่างนั้นก็คงต้องรอติดตามข่าวกันต่อไป และถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ช่องของเราจะนำข้อมูลมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันอีกครั้งนะครับ